สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Mad Dex Motherfucker โอเค มาเดสอีดิตะเปล่าเด เตเดเตเดเตตู แวบ แวบโอเค เฮ้ยชึบ มันยังรวดเร็วอย่างหันใจ อ่าเกือบโดนไปเลยพัด กดค้างอ๋อเงือบ อ๋ออย่างนี้อย่างนี้อ่าปีนได้แบบสไปเดอร์แมน ก็โดดไปช่วยสาวอืม easy man motherfucker จิ้งไก่เฮ้ โอ้ย เยี่ยมเยี่ยม เว้ยเกือบไปแล้วกู อืมเกือบไปแล้วนะจ๊ะนายจ้า จะไปเนี่ยเฮ้ยชิบนะเก็บกุญแจนะจ๊ะฮึบเออก็เอ้ยอือหือเกือบไป ไม่รีรอทำไมกลับไปทางนี้เหรอ เฮ้ยชิบ ตามตามลูกศร เออ งงไงต่อวะ อ่าเมื่อกี้เราไปเก็บกุญแจมาแล้ว อืม อ๋อลงไปทางนี้ แล้วก็ปึ๊บแล้วก็ปึ๊บอือหือ อาซิดาปึ๊บอาซิดาปึ๊บเอ้ยเกือบเกือบเกือบไอ้ชึบ กดแล้วก็ไปหาสาวอือหือ ช่วยสาวออกมาได้อย่างสำเร็จอย่างปลอดภัยยาฮู ด้านที่สามอืมเออว้าวเออ
It was at this moment that he knew. He fucked up.
เอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย มีจรวดก็ไม่บอกโอ้โอ้เดี๋ยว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 อือหือ เดี๋ยวเราต้องรีบไปโอ้โหปะโถเอ้ย ยืนรออยู่ตั้งนานก็นึกว่ามันคืออะไร โอ้สุดท้ายเป็นระเบิด เอ้ยสุดท้ายเป็นตัวแหละ แม่งเอ้ยอืมไอ้จึ๊บอ่าไอ้จึ๊บอ่าไอ้จึ๊บเอ ไอ้จึ๊บเอไอ้จึ๊บเอโอเคโอเคโอ้ยโอ้โอ้โอ้ยเกือบไปเกือบไปมันจะน่ากลัวอะไรสักขนาดนี้ แล้วก็พึบอืมขอขึ้นไปหน่อยเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอจังหวะตอนที่มัน มัน มันจะ มันจะฮึบมาแล้วแล้วก็ขึ้นไปได้อย่างสบายสบายอย่างชิวเฉียดอย่างปลอดภัย แล้ว เราต้องไปหากุญแจเพื่อ มาปลดล็อก ช่วยสาวของเราอืม มันชี้ขึ้นแสดงว่า กุญแจอันดอกแรกอยู่ทางนั้น เฮ้ยชึบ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 อืมเก็บได้แล้วจ้าอันที่หนึ่ง เอ่อ ฟุบฟับฟุบเฟบฟุบเฟบฟุบเฟบเออ แม่งเอ้ย ปัดท่อโดนเต็มเต็ม กูละเซ็งเซ็งเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเกือบเกือบไป โอเคจะไว้นี่แหละโดดแล้วก็ไปช่วยสาวออกจากกรงมา เฮ้ยเรานี่ไม่ธรรมดาจริงๆ จึบจึบนี่เปิดมากูก็โหดเลยนี่ไปเจอเออเออ แม่งเอ้ย กูนี่เนี่ยปวดหัวเลย โอเคลงดีๆโอ้ยเกือบ เกือบไปนะจ๊ะเออ เดี๋ยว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 อุ้ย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  น้ำแม่งก็ไปเยอะอ้า เฮ้ยยึบอืมเฮ้ยยึบเดี๋ยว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 โอ้เกือบเกือบไปเกือบไป เฮ้ยโอเคโอเคโอเคอืม คือมันไม่โอเคก็ตรงนี้แหละชึบแล้วก็โอ้ อย่างนี้แล้วก็ไป โอเคกูได้ เนี่ยเราสบายตายหายห่วงเออจะไปเฮ้ เฮ้ยชึบอือหือเดี๋ยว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  ชึบอือหือโอ้ย คือเราต้องดีตัว แล้วก็ตรงนี้ไปปึ๊บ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 แล้วก็ลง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 ดีๆเออเกือบไปแล้ว โอเคกดแล้วก็รีบไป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 ยังเร็วแฟตมันยังรวดเร็วยังทันใจแมบแมบแล้วก็อย่างนี้ อย่างนี้แล้วก็อย่างนี้แล้วก็อย่างนี้ โอเคเจ๋งแจ๋ว เฮ้ยจะเอ้ย กดดอทไม่ติด what the fucking ใจ แหมเอาไม่ เฮ้ยจึบ เฮ้ยจึบเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอเคโอเคโอ้โหเกือบเฮ้ยชึบหน้า มาช่วยสาวอย่างสบายสบายเย่ อาตีตูวัน let's go กดปุ่มตรงนี้ มันคืออะไรกันแน่ลองขึ้นไปดูแป๊บหนึ่งอ๋อ เฮ้ยตรงนี้มันให้ทำอะไรกันแน่ เราก็ต้องเอาถังนี่ลงไป แล้วเราก็โดดลงไปตามอืม เอามากดปุ่มนี้ค้างไว้ มันน่าจะปลดปล่อยเลเซอร์นั้นอันนั่นไง คิดไว้อยู่แล้วแน่ได้กุญแจอ๋อกุญแจอยู่ด้านบนนี้เอง เออ ปริศนาฟ้าแลบยังกระดอย ตรงนี้ต้องรอแป๊บหนึ่ง ลงมา ลงมา อันนี่แหละ จึบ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 หน้าได้มาสองกุญแจเรียบร้อยแล้วครับหลังจากนั้นเราก็หลังจากนั้นเราก็หืมเสียวจริงๆ อีกแค่มิลลิเมตรเดียวเราก็จะโดนแต่เราโชคดีเรารอดไปได้เอ้ยแล้วเราก็ไปช่วยสาวอย่างเฟี้ยวเงาะอย่างกระดิ่งแก้ว เฮ้ยเฮ้ยชึบนี่ดอกแรกเฮ้ย เฮ้ยสาวเฮ้ยเจ้าเฮ้ยจ้าเฮ้ยจ้าแล้วกูไปทางนี้ไม่ได้เหรอวะทำไมกันทำไมถึงไม่ให้กูไปทางนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือคือมันต้องมีสูตรอ่ะเอ๊ะมีสูตรมีสูตรมีสูตร <laughs> ไปไม่ได้เออต้องไปตามเกมอือ เวรกรรม แม่โอ้ย <laughs> อะไรของกูวะนี่ เมื่อกี้นี้ กูนี่ปวดหัวเลยโอเคไหมรอบนี้จะไม่พลาดฮึบฮึบไม่พลาดโอ้ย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 อืมเกือบไปแล้วนะคะ เฮ้ยชึบ เฮ้ยชึบโอ้ยโอ้ยโอ้ยเออ no ไอเวน เอาใหม่ ไม่รีรอทำแมวเลยเนาะเอ้า เวนเอ้ย ไอ้จึบชึบนี่ฮะจะไม่ได้เฮ้เฮ้ยลลลลลเฮ้ยจึบตอนนี้แหละเฮ้ยเกือบไป วู้วู้เออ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  จำ เอ้ย โง่อยู่ตั้งนานกู <laughs> มันต้องไปทางนี้ เอ้ยให้ตายดิบักปราบเงี้ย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  เงียบเงียบเอ้ยเจ็บปึ๊บแล้วก็ขึ้นตรงนี้แล้วก็ไปทางนี้ แล้วก็ไปทางนี้เอ้ยเอ้ยจุบจุบไปทางนี้ แล้วก็ไปทางนี้แล้วก็ไปแบบนี้ โอ้ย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 คืออือหือ เอ้ย ไม่อยากจะพูดเยอะกูเก่ง อาจารย์ปะเฮ้ เฮ้ย ลืมสังเกตเลยว่าด้านหลังมีอะไรบางอย่างนี่จุบปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เฮ้เอ๊เอ๊ขอเด้งมาตรงนี้แป๊บนึงอ๋อโอเคทำเพื่ออะไรกูก็ไม่รู้โอเคไปไป ก็ไป โอ้ว่ายว่ายตะเถนอือหือ ยังโหด เฮ้ย เกิดมาไม่อยู่ตรงนี้เลยอือหือเอาเรื่องนะจ๊ะนายจ้าไม่ได้แอมพี่น้องน้อง เฮ้ยฮันเน่ฮันเน่ฮันเน่ไม่ได้เด็กครับไม่ได้เด็ก เด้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 เฮ้เฮ้ยจึ๊บมาสไปเดอร์จิ้งจก อะไรของกูนี่ <laughs> กูนี่ก็เวอร์เลยงี้ เด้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  อะจึ๊บชึบชึบชึบอืมชึบอืมชึบอ่า อ่าเฮฟอ่าฟึบฟับฟึบฟับ มามามาเฮ้ยจึ๊บอืมต้องกะจังหวะดีๆเอ้ยแล้วกูจะขึ้นด้านบนไปทำไมด้านบนมันมี มีดอันทรงพลังอยู่เฮ้ย เอาไม่เลย จึ๊บโอเคไปเลยโอ้โห เฮ้ยเมื่อกี้แค่ warm up เดี๋ยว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  โอเคตอนนี้แหละรีบไปตอนนี้แหละเฮ้ยจึ๊บเกือบไปโอ้โหทำไปได้ไงครับช็อตเมื่อกี้นี้เขาเรียกว่า professional ทุย professional โอ้ missile จรวด missile เย้ย ไว้ชืบ มันยังได้เฟี้ยวเงาะจืบโอเค ตรงนี้เราต้องรอ ไอ้ปุ่มนี้มันคือปุ่มอะไรกันหนอ อ๋อมันเอาไว้ดูอย่างนี้นี่เอง เฮ้ยเฮ้ย กำลังจะมาแล้วตอนจังหวะนี้แหละโอเคไปได้ แล้วข้างหน้ามีอะไรเปล่า ตอนนี้เราต้องขึ้นขึ้นมาตรงนี้ เราก็ไปทางนี้แล้วก็มาเป็นอย่างนี้เฮ้ยเจิมเอาเฮือง และสาวของเราอยู่ด้านบน เฮ้ยเราจะไป เฮ้ยอ้าวไอสัตว์ลงผิดทาง <laughs> เดี๋ยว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  เวอ เออเสลอเวอกิบโก ยังเสลเหวนิดนึงเฮ้ยจึบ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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยจึบจึบเงอะเออเฮ้ฉันมาช่วยเธอแล้วคนสวยอะฮี <laughs> โซเบปั๊บบูปะเดแป๊บเป เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหโอ้โหอืมอืมอืมเออ แม่งเอ้ย คิดว่าด้านล่างจะปลอดภัยแต่ด้านไม่ปลอดภัย เฮ้ What the fuck อืม เออเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นเฮ้จะมองเฮ้อะไรจะไม่ทันเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเกือบไปแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องเฮ้ยจึ๊บหืมเฮ้ยจึ๊บปะฮึบปะฮึบโอเคปะฮึบ ฮึบชึบชึบชึบโอเคโอเคอ้าย แม่งเอ้ย ไอ้จึ๊บชึบชึบเอ้ยโอ้ my god เกือบไป รอดได้ไง มานี่เอ้ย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 โอ้ยโอ้ยอือ โอ้ my god เอ๊บเอ๊บสมาธิสมาธิต้องมา เออสมาธิต้องมาปัญญาเกิด เออสลีเลิศ เออสมองหาหัวกระดอเย่เฮ จึบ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  โอเคจังหวะนี้เราต้อง รีบอุ้ยเกือบโดนเอ้ยโอ้โหเกือบโดนโอ้ยเฮ้ยเสียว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 อือหือ เสียวมันยิงโดนนี่แหละ <laughs> โอเคไปทางนี้แล้วก็ไปอย่างนี้แล้วก็ไปอย่างนี้ อืมแล้วก็ไปอย่างเฮ้ยเฮ้ย เกือบไปนะจ๊ะนายจ้าอือหือ ทำอย่างนี้ได้ลงคอนะจ๊ะเออ เฮ้ยจึ๊บจึ๊บเจอสาวแล้วจึ๊บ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 อืมเอ้ยเอ้ยสาวจ้ามาแล้วจ้า อืมไม่ธรรมดานะนี่ฮี โซ บาเลกิกูเกแต่ละแต่ละตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดเอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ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 ้ย โอ้โหแล้วกูจะอืมคือมันต้องไปอย่างรวดเร็วไป อย่าไปอย่างรวดเร็วไปอย่างรวดเร็วไปอย่างรวดเร็วจึ๊บอือแล้วก็เปิดโอ้โอ้โหโอ้ กูจะขึ้นไปเก็บกุญแจแล้วแม่งก็ยังไม่ยิงซ้ำกูอีกไอ้เวร อืมเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นกูแทบจะจำให้อะไรไม่ได้เลยจะบ้าเหรอ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยจึ๊บหืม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 เฮ้ยจึ๊บโอ้โหเย่ แม่งเอ้ยพริบตาเดียวไป ชึบ ชึบโอเค ไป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 พริบตาเดียว เจอชีวิตเราได้ขอแค่เพียงครั้งเดียวดึบดึบ โอ้เยโอเยโอเร็ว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 รีบไปรีบไปเอ้ยเอ้ยโอเคด้านล่างไม่มีอะไรโอ้โห ทำไมมันสะลึงโหดสักขนาดนั้นสะลึงโหดสะลึงโหดโอ้โหอย่างโหดเลย เอ้ยแล้วก็ก็ <laughs> ทำไมถึงทำกับฉันได้ โอเคกูได้กุญแจมาเรียบร้อยแล้วกูก็ขึ้นไปหาสาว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 จ๋าพี่มาแล้วจ้า เมียจ้าพี่มาแล้วจ้าขยับมานะขยับมาใกล้ๆเอามาแล้วแวะ อะไรของกูวะนี่โอเคครับถ้าใครชอบวิดีโอก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยครับหรือว่าไม่ต้องกดแล้วต้องกดแชร์ก็ได้ครับขอแค่กดติดตามผมก็ดีใจแล้ว See you again นะครับกูมาโลบ๊ายบายครับผม